สวัสดีครับท่านผู้ชมและทุกท่านทางบ้านครับ ผมศาสตราจารย์พิเศษดรนายแพทย์วิชัยเทียนถาวร อธิการบดีสถาบันวราชนก ขอเรียนถึงความเป็นมาของโครงการ อบรมพระบริบาลภิกษุไข้หนึ่งวัดหนึ่งรูปทั่วไทย เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลสังฆปรินายก ในพระโอกาสที่มีพระชนมายุครบแปดรอบ สืบเนื่องจากโครงการนี้เป็นโครงการร่วมกันระหว่างสถาบันพระบรมราชชนกกระทรวงสาธารณสุขกับสำนักงานเลขานุการ สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ ยี่สิบ โดยที่สมเด็จพระสังฆราชนั้นทรงมีพระดำริในเรื่องของความห่วงใยของพระภิกษุสงฆ์สามเณรทั่วประเทศ ซึ่งโครงการนี้พระองค์ท่านได้ทราบถึงความเจ็บไข้ได้ป่วยของพระภิกษุสงฆ์ทั่วประเทศซึ่งมีอยู่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น กว่ารูป โดยเฉพาะยิ่งในยามเจ็บไข้ได้ป่วย หรือยามอาพาธหรือความตอนที่เป็นโรคเนี่ย การที่ดูแลสุขภาพของตนเอง และก็การเมื่อยามเจ็บป่วย ก็ไม่มีใครที่จะดูแลได้นอกจากพระด้วยกันเอง โครงการอบรมพระบริวารภิกษุไข้ของสถาบันพระบรมราชชนกกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสำนักงานเลขานุการสมเด็จพระสังฆราชได้จัดทำโครงการนี้ทางรัฐบาลได้นำโครงการนี้เป็นโครงการหนึ่งในเก้าโครงการที่จะดำเนินการทั่วประเทศโดยที่รัฐบาลให้ความสำคัญในเรื่องนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีที่วิทยาลัยพยาบาลวิทยาลัยการสาธารณสุขสามสิบเก้าแห่งทั่วประเทศรวมทั้งนายแพทย์สาธารณจังหวัดผู้อำนวยการโรงพยาบาลจังหวัดโรงพยาบาลอำเภอโรงพยาบาลตำบลร่วมกันยินดีที่จะให้การบริการข้อมูลจากที่เราได้สำรวจเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา พระภิกษุทั้งหมดประมาณ สองแสนห้าหมื่น กว่ารูปเนี่ย ประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่ปกติ นอกนั้นก็จะมีการเจ็บป่วยโดยเฉพาะยิ่งการเสี่ยงของการเป็นโรคที่ไม่ติดต่อ อีกประการหนึ่งก็พระภิกษุส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุ จะนอนป่วยอยู่ในวัดค่อนข้างจะมาก เพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือการเจ็บป่วยการจะไปโรงพยาบาลต่างๆก็ไปไม่สะดวก พระที่จะมาดูแลก็ไม่มี โดยเฉพาะยิ่งญาติโยมที่เป็นผู้หญิง เนื่องจากขัดพระวินัยต่างๆ โดยสมเด็จพระมหาวีระวงศ์เลขานุการสมเด็จพระสังฆราชมีบัญชาทำโครงการนี้เกิดขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์สามประการ ประการแรกก็เป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระสังฆราชมีทรงมีพระชนมายุครบแปดรอบ สองก็คือเพื่อที่จะอบรมพระภิกษุทั่วประเทศ โดยเฉพาะยิ่งตั้งแต่เจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลในรู้เรื่องในการสร้างสุขภาพนำซ่อมสุขภาพ โดยเฉพาะยิ่งการป้องกันโรคต่างๆ สาม เพื่อเพิ่มศักยภาพให้พระภิกษุสงฆ์โดยเฉพาะยิ่ง พระสังฆาธิการทุกพระองค์ตั้งแต่เจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลรวมทั้งเลขาได้มีความรู้มีทักษะในการที่จะดูแลพระภิกษุที่ยามเจ็บป่วยตลอดจนการส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลการที่เราอบรมจะมีแกนนำตั้งแต่ระดับตำบลเมื่อมีการเจ็บป่วยจะส่งการดูแลไปที่รพสตถ้าหากรักษาหายก็กลับถ้ารักษาไม่หายก็ส่งไปที่โรงพยาบาลอำเภอและท้ายสุดก็คือโรงพยาบาลจังหวัดในยามที่เจ็บป่วยแล้วก็จำเป็นต้องนอนรักษาโรงพยาบาลสำหรับโครงการอบรมในครั้งนี้เนี่ยทรงมีพระดำริให้จัดที่วัด
พระศรีมหาธาตุวรวิหาร
ซึ่งพระองค์ได้ประทานให้จัดในวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มี สอง กิจกรรมหลัก กิจกรรมแรกก็คือกิจกรรมมอบนโยบาย สมเด็จพระสังฆราชจะทรงเสด็จมาเป็นประธานในเวลา สิบสี่ นาฬิกา เสด็จมาถึงอาคารสมเด็จพระมหาวีระวงศ์วัด
พระศรีมหาธาตุวรวิหาร
พระองค์ได้ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยหลังจากนั้นพระพรหมมุนีเจ้าอาวาสรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านอนุทินชาญวีรกูลจะมอบเครื่องสักการะหลังจากนั้นผมในฐานะที่เป็นผู้กล่าวรายงานถึงความเป็นมาให้พระองค์ได้ทรงทราบหลังจากนั้นให้พระโอวาทถึงความห่วงใยของสมเด็จพระสังฆราชที่มีต่อพระภิกษุสงฆ์ทั่วประเทศตลอดจนสามเณรหลังจากนั้นท่านเสด็จกลับแล้วก็สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ก็จะได้ทำสัมโมทนียกถาให้กับท่านเจ้าคณะต่างๆมหาเถรสมาคมท่านเจ้าคณะภาคเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอและเจ้าคณะตำบลรวมทั้งส่วนของฆราวาสที่มาร่วมนั้นคือในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศผู้อำนวยการโรงพยาบาลจังหวัดที่มีส่วนต่างๆราชการที่เกี่ยวข้องอาทิเช่นปลัดกระทรวงมหาดไทยปลัดกระทรวงอุดมศึกษาปลัดกระทรวงศึกษาธิการรวมทั้งปลัดกระทรวงวัฒนธรรมจะมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคโดยสรุปผลลัพธ์ของโครงการที่เราจะได้ก็คือเราได้แกนนำพระภิกษุพระบริวารภิกษุไข้หนึ่งตำบลหนึ่งรูปหนึ่งอำเภอหนึ่งรูปรวมทั้งระดับจังหวัดเช่นเดียวกันคาดหวังโครงการนี้ก็คือพระภิกษุมีสุขภาพที่ดีเรื่องการควบคุมป้องกันโรคเบาหวานความดันโรคหัวใจขาดเลือดโรคสมองโรคไตพิการโรคไม่ติดต่ออื่นๆพระภิกษุยามเจ็บป่วยได้รับการดูแลเพื่อให้สมณเพศได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีเพื่อทำนุบำรุงศาสนาต่อไปขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนและผู้มีใจบุญทั้งหลายได้ร่วมกันรับเสด็จสมเด็จพระสังฆราชของเราในวันที่อันเป็นมงคลนี้ครับขอเชิญชวนทุกท่านครับขอบคุณครับ